ยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสระติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ สมาธิปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังส
จากวัดโมลีโลกยารามนะตามที่เราได้เคย
ได้มาถึงเมื่อวานไปที่จังหวัดอำนาจเจริญเอ่อหนองบัวลำพูญาติโยมก็ท่านได้จัดวันพรุ่งนี้ วันนี้ถ้าหากว่า กล่าวผมเป็นถ้าได้กล่าวอะไรผิดก็กลับเข้ามานะครับผม อาจจะมีความรู้สิ่งที่จะพูดในวันนี้เป็นสิ่งที่ เป็นเรื่องง่ายๆที่เรือแห่งธรรมตัวนี้เรือแห่งธรรมที่หนังสือเนี่ยชุดเนี่ย ซึ่งพระองค์มีพระราชทานชื่อว่าโยมก็ปลูกข้าวโพดไปหย่อนเม็ดลงไปก็ระลึกพระไตรลงไป พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้า
ทำละ เราลองเอาจิตเนี่ย ไปรำลึกแบบนี้ญาติโยม ตอนไปเรื่อยนึกไปเรื่อยพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐข้าพเจ้าพระธรรมเป็นที่พึ่งนึกไปอย่างนี้รำลึกไป
พึ่งกำจัดภัยได้จริงแม้วาระที่สองข้าที่สามข้าพระเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้ากับทั้งพระเจ้า ที่พึ่งอื่นของข้าพระเจ้าไม่มี พร้อมทั้งยักษ์ครุฑคนธรรพ์กุมใจให้เบิกบานรับฟังถ้อยคำที่แสการสวดประกาศรัตนปริตรขอในการช่วยเหลือรักษามนุษย์เหล่านั้น ครับประธานประธานในพิธีนะครับท่านพันเอกบุญสิทธิ์ศรีพงศ์นะครับข้าราชบริพารในพระองค์นะครับ ผ่านท่านเจ้าคณะจังหวัดทั้งสองนิกายนะครับผู้ซึ่งเป็นประธานสงฆ์ หนังสือธรรมนาวาวัง นะครับแด่พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทั้งสิบรูปได้บนอาสน์แล้ว นะครับจะกลับนั่งยังที่นั่งรับรองนะครับ ก่อนที่จะ สำนักงาน พระพุทธศาสนาจังหวัดเพชรบูรณ์ได้เรียนเชิญไว้ นะครับจะขึ้นทางด้านซ้าย ซึ่งการรับนะครับพระประธานในพิธีเช้า ได้ขึ้นรับพระราชทาน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์แล้วนะครับ ดังนั้นขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าเดินวนลงทางด้านขวามือได้เลยพุทธศาสนิกชน ที่สวมเสื้อเหลืองนะครับ หลายนะครับในการขึ้นรับ พระราชทาน หนังสือธรรมนาวาวัง นะครับ จริงๆวันนี้นะครับเป็นภาพที่งดงาม นะครับ สำหรับ สถานที่แห่งนี้นะครับเป็นสถาบันการศึกษาหลักของจังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับ